ส่วนนี้มาดูแนวทางของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเนี่ยจะเป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เลขอ้างอิงของฮั่งเส็งจะเป็นเลขชุดที่ 6 นะครับ ตัดมาแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ เลขของวันอังคารนะครับ คือเลขของวัน 29 นะครับ คือเลข 99 นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ เอา 99 บวก 24 ได้ 23 นะครับ 99 ลบ 24 ได้ 75 นะครับ คือกดตั้งแต่ 75 76 ไล่ไปถึง 99 00 01 ไล่ไปถึง 21 22 23 นะครับครบๆคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ แต่ตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดขัดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปนะครับ จันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละ600 บาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันเนื่องจากมันมี2รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ ฮั่งเส็ง2ตัวบนนะครับ